สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม ตอนนี้ปู่ได้ปลามา ปล่อยน้องพี่น้องเลย ได้ปลาแปดโต ปลานิล เห็นปะเห็นปะ
เนาะ น้ำใส่มันดู ใส่
บ่ตายติ ไปแล้ว ได้ ได้ปลามาปล่อยน้องพี่น้องเลย ให้มันออกแม่แพร่ลูก แพร่พันธุ์ ตายบ่
ตายดอก มันขึ้นอยู่หัน
ปลานิล ปลานิลปิ้งแซ่บเลย อยู่น้ำปูน้ำยา ก่อน เหินเสียงหัวเพิ่นตาสังตาสัง บ่ได้คอยงอแงดอกป้าลุงเลย นอกจากหิวนมหิวข้าว เถิน ตื่นมากะจ้าพอ เถิด พี่น้องว่ามีอีกคนหนึ่งเด้อสิได้เป็นหมู่ท่านว่าเพิ่นว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาพูดนี่ก่อนซะก่อน <laughs> ท่านว่า ก็แม่นความพี่น้องอยู่ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ได้เมนู อ่อมหอย ใส่ดอกผักบัวนี่พี่น้อง เป็นดอก งามงาม สวยๆอยู่ซ้ำกันเบิดเลย มื้อน่ะเฮาไปหากับแม่ย่าแหละแต่ว่าเขียดนะมันตายเบิดคณะคาแล้วมันตายมันบ่ทน นี่ได้ได้บักหอย อ่อมหอย แล้วก็นี่ ผักดังขม บ่แม่นผักขี้สมบ่ซิเบิ่งแล้วนี่
โอ้ยกระเบิ่งใบมันนะ ปลากิชมกับปลาคมใบมันคนละอย่างกันเลย
อืม
สีสันกับอย่างคนละอย่างกันเลย
อืมขมขมผักอีเลิศแล้วก็ผักผักบะแงะน้ำพี่น้องเอ้ย ผักซี่จักหน่อยนี่ แล้วก็นี่แหละนี่ขาดบ่ได้ที่เด็ด
ผักไปน้องเอ้ยเต็มดอกผักบัวก็ไปเก็บมา ผักบัวนี่ก็ดอกผักบัวอันหัวนี่แหละพี่น้องว่าดอกยังมางามก็ดอกแหละ
อืม
แกงปลาข่อเด้แบบนี้ แซ่บพี่น้องแกงปลาข่อใส่ไข่มดแดงใส่ดอกผักบัวนี่ป๊าด ให้ปลาข่อให้ใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ยยังเลี้ยงอยู่ในหนอง
ขอใหญ่ก่อน
ยังลอยไปลอยมาอยู่นั่นแหละ พี่น้องก็มันสิออกเบิดเด้เห็นยามมันมันออกไข่แม่นเฮาสิถมทางมันแล้วก็สิซื้อแยงมารอบเด้ กันปลาข่อ
การประกอบ
เพราะว่าเราสิเลี้ยงมันไว้หลายๆเด้ หนองนี่นะเลี้ยงปลาช่อนเดี๋ยวมันก็ออกลูกแซวๆได้นะปลาข่อนะ
จะอ่อนด้วยเนาะ ไข่คม อ๋อจะพักก็ครึ่งหมอแล้วพี่น้อง หลายอย่าง พักหลายยามนี่บ่อึดจะพักสิใส่ มาแล้วพอ จ๊ะจ๊ะ พี่ปุ้ยได้ลูกแล้วปุ้ยนะ เฮ้ยมาหามา
โอ้
ป้าหาไปเบิ่งป้า ไปเบิ่งจ้าปุ้ยได้ลูกป้า เฮ้ยหมอนี่น้อยนี่มันสิขันมาจัก
มันได้จะมือได้เดี๋ยวนี้
ให้ก็ได้
ไปไปเบิ่งไปเอาอุ้มเลย
ป้า
ไป
อ่ะพ่ออุ้มทานแน่
อุ้มเลย
เอาพอปะ
ไม่ไหวแล้วยาแค้นจะลีแล้ว
อันยังนะเขาขี่มันเลยเอาออกในขี่อันน่ะ ไปไปเบิ่งม้าเลยลูกไป
มาตะเลนผมเปื่อยพวก
อืม
อืม ไป ตามมาเบิ่งน้ำกันเลย จะได้จักโตเนาะไอ้ปุ๋ยนี่เนาะ จะได้ลายเด้อปุ๋ยเด้อ มันบ่ได้มากินแล้ว แต่เช้าน่ะเห็นมันอยู่สะ ให้มันได้แต่เมื่อคืนเห็นบ่แต่เมื่อวานเนี่ยมันมันบ่อยากมาเลยนะ สงสัยมันเจ็บแล้วเนาะท้องมันน่ะ แต่ว่า พ่อใหญ่อ่อยไปทางใดแล้วพ่อใหญ่อ่อยนี่ พ่อใหญ่อ่อยไปทางใดเลยแม่ โอ้ เบิ่งมาได้ลูกปลาลูกเว้ย ปล่อยบ่ทันตายดอกปลามันอันนั้นเนาะ มันเหงาตอนเอามาแล้ว มันมันบ่ลอยบัดนี้บ่เห็นซ้ำ
บ่ตายดอกมันมันถึกน้ำใสนั่นนี่มันก็
มันแห้งกระซื่นเนาะ
ไม่ใช่หมาน่ะ
มองเตาจะดูแล
ใส่เต่าเจ้า
เตาเตาใช้ได้ถอถอควันเตาจะอยู่
นั่นนะอีโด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 
สองบอก
เข้าไปหมดแล้ว
ย่านมัน
โอ้ มันอยู่ในหลุมพระเจ้าจะเห็นบ่สองนั่นนี่เจ้า หกห้าหก คือว่ารถต้นจำเสียว มันอยู่เทิงต้นจำเสียวนี่แล้ว
มามันก็อยู่ที่แล้วคือ
ขึ้นมาได้หกแท้ปุ้ย
ผมมันขวดจะแฟนคือ
ขวดจนแปรเป็นหมูใหญ่ๆนะ
มาได้น่ะมันนอนอยู่ในผมจักมันรอดหนึ่งก่อน รอดขาดีก่อน
เด็กโตเนาะ
เนี่ย
ไม่ใช่
เบิ่งเสือเขาเบิ่งก่อน เห็นบ่
เออ เจ้าได้ยินเสียงหมาห้องบ่ดา
บ่ได้ไปย่างว่าเชียงมาเนาะห้องแอดแอดอะไรวะอีหยังวะไปส่องมันตื่น
<laughs> ยิงยิง ว่าคุณอุ้ยกระโดดพูดแหละ อุ้ย
ไปค้นไม้นี้เก็บรถไถเขามาบ่ได้
ปุ้ย ปุ้ยปุ้ย
อืมได้หลายได้ได้เนี่ยนะ
ปุ้ยปุ้ยปุ้ย
เป้เสียงโอแดดโอแดดอยู่
แล้วยักโตน่ะเบิ่งดูฮะ
โมโหแล้วมันอยู่ในพู มันเป็นลูกเขาในพูเบิ้งนับบ่เฮ็ดมาค่าโปะใหม่ ใหม่หนา
เอาออกแน่
มีแต่ผู้ที่เห็ดเตาเลยใหม่นะ
เออเฮาว่าสิเอารถไถมาแก่อยู่
ว้าวโถ
แค่ที่แกได้แค่น้ำพู
ก็ย่อออกไปพุ่นแล้ว
เออย่อกนอกพู เบิ่ง
คนออกนอก
มันบ่เห็นมันติเบิ่ง ผู้มันลูกมันปีนเขาในผู้ใด
ว้ามันขวดถำเลิกอีหลีปุ๋ยนะเนาะมันมันก็หาบอล
โอ้ยมันไปทำเก่า
มันเป็นถ้ำเก่ามันเตาหัวนี้
บอกดังไฟเตา
มันก็ซอกหาจนพอเนาะ
จักมันจักตัวมันบ่เห็น ตัวดำๆดิมๆก็มีถ้ามันออกเห็นอยู่มันยังเลียกันอยู่ผู้
เอา
นะก็
ตัวดำๆดิมบ่
อืมผู้ละยางเลาะอยู่ผู้
ยังเหรอ
ย่างแหละ
ว่าไอ้ยางมันทางก้นแม่พี่
อะไรมันกำลังหานมแสดงว่า
อืม
ผู้หากินนมนะผู้ ผู้
โด อันนี้
เบิ่งเบิ่งอีกออกไปเบิ่งเด้
มันออกมันเป็นตัวนั้นคือตัวดำว่ะเป็นหมาป่า
อยู่ในถ้ำนี่พี่น้องมีปุ้ยนะ
ผู้มา
ที่ไหนนี่ปุ้ยเอ้ย
จักเดือนแล้วมันจะคือบ่ได้ไว้แท้
ได้ยักโตเลยลูกนะปุ้ย นี่ที่ไหน
ปุ๊บ
ยังอ่อแอดอ่อแอดอยู่
ธนาคารก็มี
หืม
คือเยื่ออยู่เทิงพี่
ลงมาได้
มันยังข้าว น้อย
อืมยังน้อย
มันหลายมือชะก่อนมันมันทวิตคลั่มจังเบิงช่องสมือก่อน
อืม
มันกำลังได้อย่าบายมันจะตาย
อืม
หมูคือกันหั่นแหละ
อันนี้หนึ่งสอง
วิทย์ชามคืนเขาจะไปเอามาหมูก็ได้
เอาเห็นสองเลยตอนนี้
โอ้ยช่องนี่ก็พอแล้ว
เขาว่ามันบน เขามันกินนมสดันอยู่เดี๋ยวนี้
มันออกอยู่เว้ยแล้วบ่จ๊ะ เห็นอยู่ว่าหางหง
ตอนนี้คิดว่าสามน่ะมีแล้วนะ หกกระเดาะบ่เห็นมัน
ลูกคุณคือคุณเลยอย่าเอามาแล้วบัดนี้
หืมหืม
นั่นยัดออกมาแล้วคนอยากเบิ่งจ้ะยัดออกมาให้เบิ่ง
หืม สามแล้ว สามแล้ว เออ
คุณนี่
เออมันปิ้นให้เบิ่งไงเด้วะนี่มันฉลาดเด้อ
นั่นน่ะ
เห็นสามตัว มีสามตัว
ตัวนั้นก็พ่อ
เอาสามตัวเลยปุ้ยเอ้ย
ของมันกับพี่เนี่ยเนาะ มันตุ้ยเนี่ย
เอาสามตัวพอเด้อลูกปุ้ยเด้อ
มีอยู่แล้วการคือแม่นะ
เด้อาการแม่นะแล้วก็คือมาอัน ที่มาผสมอะไรมันสิมีตัวใหญ่ตัวยาวนะ
มาเหอตันน่ะ
อืมปุ้ยได้ลูกแล้วมันก็ปิ่นออกมาให้เบิ่งเลย
น่ะคนมาเบิ่ง <laughs> ปกมันไว้แล้วแข่งไปเลยโบแดดนอนที่ฉันนี่
บ่ได้ดอก ยังหนาวอยู่บ่ปุ้ย มีสามไอ้ตีบ่ได้เต็งลูกตีปุ้ย
มันหนาวว่ามันสั่นนะ
อืม
เอ้ย การกินน้ำพืชท้องพวก
กินนมเลยอย่าเต็งลูกเด้อ
คุณเต็งขาไว้เลยตัวน่ะ ตัวนี้เต็งอันงามคา
มีสามอะไรเบิ่ง กินนมกันสนั่นแหละ สามโตไปลงเลย
สอนไว้ แม่นบ่
<coughs> นี่แหละอันนี้ก็ลูกเพิ่นอันนี้ ท่าขี้ดื้ออันนี้ใส่แม่ได้ลูกอีกแล้วนะได้น้องอีกแล้วนะ
แม่น
มาอยู่ในข้างๆให้หน้าให้ใหญ่นี่พี่น้อง น้ำน้องซึมลงมาเปียกเบิด
มันได้ทีได้ทางโซกาอยู่พี่
<coughs> ได้หลายปีพุ่นแหละมันมีฝุ่นมีหยังพุ่น
อืม นี่คุณในตุ๊กตา อืมเอาไปแล้วตัวนี้หาแม่เบิดนี่บ่จักเนาะ
ได้สามโตแล้วฮะ
คือสิเบิดเลยเนาะ
อืม
มันเมื่อกินข้าวอยู่
หืม ห้องหาบ่เห็น
มันบ่กินข้าวแล้วมันได้ลูก
ปุ้ยได้ลูกสามโตนี่ปุ้ย คือจะได้สามโตแหละ พอดีเลี้ยงทำนี่สามโตหลายโตมันวุ่นวาย
อุ้ยมันสิเลี้ยงไว้เนาะ
ว่ามันหั่นแล้วอ่ะอีปุ้ยนั่นแหละ
คนก็เลี้ยงบ่ไหวนะคน หัวไปก็มีแต่ตายลูกพุ่นน่ะ
อืม ให้กระใหญ่แต่หมอนี่แหละ
มันอยู่นำแม่มันเลย
อืม
พ่อบ่สามตัวนี่ของเฮา ฮะ
ยัง